มันกำลังเป็นเรื่องอยู่ใช่ไหมครับคู่นี้รองเท้าตัวปัญหาเลย วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับผมเอ็ม Sneaker On Sight นะครับ หลายคนที่ดูหน้าปกน่าจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว และผมจะบอกก่อนเลยว่าวิดีโอนี้ไม่ได้มาสอนเช็คแท้ปลอมนะครับ และผมไม่เคยเช็คแท้ปลอมเลย และผมไม่มีความเชี่ยวชาญในการเช็คแท้ปลอมเลยครับ ผมเลยไม่สามารถเช็คให้ใครได้ทั้งนั้นเลยครับ แต่ผมจะให้ข้อมูลในเชิงที่มันลึกกว่า และผมเชื่อว่าข้อมูลนี้น่าจะช่วยให้หลายคนในอนาคต ไม่พลาดอีกหรือพลาดน้อยลงครับ สรุปเหตุการณ์ก่อนคร่าวๆครับ รองเท้าคู่นี้ AlphaFly สาม เนี่ยพูดได้เต็มปากว่าเป็นรองเท้าที่มีความต้องการในตลาดสูงที่สุดเลย โดยเฉพาะสีนี้สีพิเศษ Protro สีแรกเนี่ยมันก็ทำให้หลายคนเนี่ยอยากซื้ออยากได้ แต่ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยรองเท้าที่เพิ่งวางขายไปเมื่อไม่ถึง หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยกลายเป็นว่ามีหลายคนที่ไป pre-order มาจากต่างประเทศพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะบอกว่าอ่ะวันนี้ล็อตของประเทศไหนอะไรเงี้ยไม่ใช่ช็อปไทยนะ แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าที่ใช้กันมาหลายปีแล้ว สองสาม ปี ก็ซื้อกันมาครับ ถูกบ้างแพงบ้าง แต่ประเด็นคือมันมีคนเอามาเช็คของที่ pre-order มาจากต่างประเทศ เอามาเทียบกับของที่ออกหน้าช็อปไทยปรากฏว่ามี retail หลายอันที่มันไม่ตรงกันครับ และพอกลับไปถามพ่อค้าแม่ค้า บางเจ้าก็บอกว่าของแท้นะ เป็นของแท้ที่ออกมาจากโรงงานไม่ได้ออกหน้าช็อป ทุกคนก็เงิบดีครับ และมันกระทบกับพ่อค้าแม่ค้าหลายเจ้ามากๆ เพราะว่าของล็อตนั้นเนี่ยมันดันออกมาจากที่เดียวกัน ผมว่าอีกประเด็นหนึ่งคือมันดูแลลูกค้ากันแบบนี้จริงๆหรอ มีเจ้าที่ดีนะครับที่เขาคืนเงินเลย เพราะว่าเขายอมรับว่ามันเป็นความผิดต้นทางของเขาเอง แต่ก็มีอีกหลาย ๆ เจ้าที่ไม่คืนเงิน หรือคืนไม่เต็ม แล้วก็บางเจ้าขู่จะฟ้องกลับด้วยซ้ำมันมันมาถึงตรงนี้ได้ไงผมก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทีนี้ผมอยากเล่าอยู่ สองสาม เรื่องครับ เพื่อเป็นอาวุธให้หลาย ๆ คนเอาไปใช้ในอนาคต จะได้ไม่ต้องโดนอีก อย่างแรกครับอยากพาทุกคนมารู้จักความหลากหลายของของปลอมครับ เรามาคุยกันก่อนว่าของแท้เนี่ยของแท้คืออะไร เอาตามความเข้าใจปกติของหลายคนอาจจะรู้สึกว่าของแท้เนี่ยต้องออกจากช็อปหรือหิ้วออกมาจากช็อป มีป้าย มีอีเมล ชัดเจน นอกนั้นตีเป็นของปลอมหมด ถามว่าถูกไหม แล้วผมจะตั้งคำถามทุกคนว่ารองเท้าพวกเนี้ยปลอมไหม รองเท้าอย่างที่หนึ่งครับ รองเท้า sample ครับ รองเท้า sample มันคืออะไร รองเท้าที่เป็นตัวอย่างอะตัวอย่างเพื่ออะไรบางอย่าง ซึ่งไอ้ของพวกเนี้ยมันไม่ออกมาขายหรอก ถูกไหม แต่มันหลุดมาได้ครับ มันหลุดมาอยู่ ถ้าในอดีตเนี่ยไนกี้มันจะมีป้าย tag และตัวเลขรหัสมันเนี่ย มันจะเขียนว่า เก้าเก้าเก้า เก้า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  ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ ผมไม่เห็นแล้ว ถ้าคนที่เขาเล่นเมื่อสัก สิบห้า ปีก่อนเนี่ยครับ เขาจะรู้กัน แต่สุดท้ายป้ายแบบนี้มันก็ปลอมง่ายไงครับ ผมว่าเป็นเหตุผลหนึ่งที่ของแบบนี้มันหายไปแล้ว Sample ก็มีหลายแบบครับ มันขึ้นอยู่กับว่ามันเป็น Sample ที่เอาไว้ทำอะไร ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมเคยเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง มีแบรนด์เชิญไปครับ อยู่บนผนัง และเป็นรองเท้าของปีหน้าทั้งหมดเลย นั่นแปลว่าไม่มีใครเคยเห็นรองเท้าพวกนี้มาก่อน ยุคนั้นมันเป็นยุค super shoe ใหม่ๆด้วยครับ ผมก็ไปเห็นคู่หนึ่งที่ผมอะรอคู่นี้แหละ ผมก็เลยไปหยิบมา ปรากฏว่าอ่ะมัน วัสดุมันไม่ไม่ไม่ใช่ว่ะ แล้วคนในแบรนด์เขามาบอกผมว่า อ๋อ Sample เนี่ยเป็น Sample ที่ยังไม่ได้ใช้วัสดุจริง เพราะว่า Sample เนี่ยครับมันถูกเอาไว้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง Sample ที่อยู่ในห้องนั้นเนี่ยมันเป็นห้องที่เขาจะเชิญตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย เข้าไปดูของสำหรับปีหน้า และให้ตัวแทนจำหน่ายเลือกว่าคุณจะซื้อคู่ไหนไปขายในร้านคุณ มันเอาไว้ให้เขาเห็นภาพเห็นไอเดียของหน้าตาของรองเท้าเฉยๆครับ ไม่ได้ทำเพื่อมาทดลองวิ่ง ทดลองประสิทธิภาพแบบนั้นครับ แต่รองเท้าที่ทดลองประสิทธิภาพก็มีครับ เราเห็นคิโชเก้ใส่มาแล้วหลาย ๆ รุ่นที่หน้าตาแบบแปลกๆเพี้ยนๆ ถามว่าของแบบนั้นเนี่ย ถ้ามันหลุดมาถึงมือเราเนี่ย มันปลอมไหมครับ จะพูดว่าแท้มันพูดไม่ได้แน่นอน เพราะมันไม่มีแบรนด์มารับรองหรอก มันไม่มีแบรนด์มาแบบบอกว่า อ๋อ คุณที่ไปแอบเอามา อันนี้ของปลอมค่ะ เขาไม่ทำแบบนั้นหรอกครับ แต่ถามว่ามันตีปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหม มันก็พูดไม่ได้เต็มปากถูกไหมครับ อย่างบางคู่ที่เราเห็นแล้วเนี่ย พื้นเป็น AlphaFly สาม หน้าผ้าเป็น Vaporfly สี่เปอร์เซ็นต์ ของแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้ครับ มันอาจจะเป็น sample ที่เขาผลิตมาเพื่อทดลองอะไรบางอย่าง หรือในอีกกรณีนะครับ มันอาจจะเป็นการที่โรงงานเนี่ยไปแอบจิกพื้นมาจากโรงงานนึง จิกหน้าผ้ามาอีกอีกโรงงานนึง เอาออกมาข้างนอกแล้วให้อีกโรงงานนึงช่วยประกอบแล้วก็ขาย คุณก็อาจจะได้โฟมที่มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ หน้าผ้าจริง ๆ แต่แค่งานประกอบหรือ detail บางอย่างมันผิด เพราะมันไม่ได้ถูกประกอบหรือจบงานในโรงงานที่มันควรจะออกมาจากตรงนั้น มี sample อีกหลายแบบมากเลยครับ เช่น Air Jordan วัน TEDx ครับ รองเท้าแบบนี้ Nike เขาทำในโอกาสพิเศษ เพื่อเป็นของขวัญให้กับคนทำงานใน TEDx ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะเข้าใจไหม มันจะเข้าข่ายรองเท้าที่เรียกว่า Friends and Family ครับ แล้วรองเท้าพวกนี้บางครั้งนะครับ มันอยู่ในมือผู้บริหารที่เขาได้รับมาเป็นของขวัญนะเขาก็ไม่ได้สนใจรองเท้าขนาดนั้น มันอาจจะอยู่ในห้องเก็บของ วันหนึ่งคนในบ้านเอาของไปทิ้งไปบริจาค แล้วมันหลุดมามีคนไปเก็บมาได้แล้วมาขาย มันก็เป็นของที่หาไม่ได้หาซื้อไม่ได้ตามตลาดเนี่ย ถามว่าอันนี้ปลอมไหมครับ มันก็ไม่น่าใช่ปะที่ผมยกตัวอย่างให้เห็นเนี่ย ผมอยากให้เห็นว่าการจะซื้อของที่มันหายากๆเนี่ยครับ มันมี layer อยู่เยอะมาก ที่จะทำให้เราสับสนครับ และมันไม่สามารถซื้ออะไรง่ายๆได้เลย นี่ยังไม่นับรองเท้าที่แบบเป็นโปรเจกต์ที่โดนพับ เช่นใครเคยเห็น Converse x Nike บ้างครับ เป็นรองเท้า Converse เลยแต่มีตรา Nike ถึงแม้ว่า Converse จะเป็นของ Nike เนี่ย แต่มันไม่เคยมี Official Launch ออกมาจริงๆ แต่เราเห็นดาราอย่าง LeBron James เนี่ย นักกีฬาที่เซ็นตลอดชีพกับ Nike ยังใส่คู่นี้ได้เลยครับ ของแบบนี้มันก็จะมีเส้นบางๆอยู่เหมือนกัน ซึ่งเส้นบางๆนี้ก็ระวังระวังว่าเขาจะเอามาเป็นอะไรที่ทำให้เราสับสนอีกทีครับ งานแบบนี้ผมเรียกมันว่างานลุ้นครับสำหรับผมนะครับ ผมไม่แนะนำให้ทำตัวอย่าง แต่ผมมองว่าของแบบนี้เป็นของที่ผมซื้อได้ เวลาที่เราเห็นรองเท้าที่มันแบบไม่เคยออกมาจริง ๆ แต่เราเข้าใจเรารู้จักมันอะสำหรับผมผมก็จะประเมินความเสี่ยงนะ ตอนนั้นที่ผมมีโอกาสที่จะได้ซื้อเนี่ย แล้วก็จะตัดสินใจว่าผมรับได้หรือเปล่า ทีนี้มาในกรณีของปลอม AlphaFly ครับ เราไม่พูดถึงของปลอมที่มันไม่เหมือนนะ เราจะพูดถึงงานที่มันใกล้ของจริงมาก อย่างที่บอกครับ เขาอาจจะเอาของมาจากโรงงานจริง ๆ ก็ได้ ซึ่งผมจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะครับ ไม่ได้จะทำให้ทุกคนรู้สึกแย่ แต่อยากบอกให้รู้ว่าของแบบเนี้ยมันซื้อยากมันไม่ได้ซื้อกันง่ายๆจริงๆ นั่นคือรองเท้า super shoe คู่แรกที่ผมเคยเห็นว่าปลอมและผมเคยซื้อมาแล้ว แล้วผมพลาดมาแล้ว นั่นคือ Vaporfly สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนปี สองพันสิบแปด ณ ตอนนั้นผมรู้สึกได้เลยว่าของปลอมมันมาถึงแล้ววะ มันมาถึง super shoe แล้ว แล้วมันเหมือนมาก มันเหมือนจริงๆ ผมจับเนี่ยผมไม่รู้เลยครับ ผมเกือบใส่แล้ว จนผมไปหาข้อมูลว่าให้ดูตรงนี้นิดตรงนี้หน่อย นั่นแหละครับ ถึงได้รู้ แต่นั้นพ่อค้าเขารับผิดชอบผมนะ เขาก็คืนเงินผมเต็มๆครับ ผมก็เอารองเท้าคืนเขาไป ถึงแม้ว่ามันจะมีของแบบนี้อยู่ ของที่แบบไปเอาพื้นมา ของจริงมา เอาหน้าผ้าของจริงมาแล้วมาประกอบเอง หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณรู้สึกว่ามันได้ประสิทธิภาพเท่าของจริงเนี่ย แต่ผมถามจริงนะครับว่าคุณจะมั่นใจได้ไงครับว่า พ่อค้าแม่ค้าเขาพูดความจริงกับคุณ หรือแม้กระทั่งพ่อค้าแม่ค้าที่ไว้ใจได้พูดความจริง คุณจะรู้ได้ยังไงว่าต้นทางที่พ่อค้าแม่ค้าเขารับของมา เขาไม่โกหก ไม่รู้ครับ เรื่องแบบนี้เราไม่มีทางรู้ได้เลยในชีวิตนี้ มันยากมากที่เขาจะออกมาพูดความจริงเฉลยว่าเขาโกหกอะไรบ้าง ถูกไหม เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกครับ คุณรับความเสี่ยงได้ไหมครับ ของที่มันลึกลับเนี่ย คุณยอมไหม ยอมเอาสุขภาพหัวเข่าแลกไหม แล้วมันคุ้มไหม กับการจ่ายเงินที่สูงมาก แต่ไม่ได้ของที่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างอุ่นใจเนี่ย ลองคิดกันดูครับ ถามว่าแล้วผมเลี่ยงของปลอมยังไง อย่างแรกเลยครับ ตัวแรงยิ่งต้องระวังครับ ราคาป้าย แปดพัน ปลายๆ ราคาหิ้วออกจากช็อป หมื่นสาม หมื่นห้า ถามว่าทำไม pre-order เขารับได้ถูกกว่า ทั้งๆที่รองเท้าคู่นี้ยังไม่วางตลาดเลย ไม่ใช่ว่ามันวางแล้ว แล้วมี ห้าสิบ สีแล้ว แล้วมันมีสีนี้ที่ถูกกว่า อันนั้นอาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่ามันเซลล์ไง แต่อันนี้มันเพิ่งลงตลาดเลยนะครับ ลองคิดดีๆครับ มันอาจจะแท้ก็ได้นะ สิ่งที่คุณกำลังจะซื้อ แต่ว่ายังไงเนี่ย ผมก็แนะนำว่ามันต้องตั้งธงนี้เอาไว้ก่อน ตั้งธงสงสัยเอาไว้ก่อนเสมอครับ ยิ่งความต้องการเยอะ ของปลอมก็ยิ่งเยอะครับ คู่นี้ถือว่าปวดหัวเท่าไหร่ คนที่ซื้อ Air Jordan วัน Travis Scott คนที่ซื้อ Yeezy เมื่อก่อนเนี่ย ปวดหัวกว่านี้ครับ มันยากกว่านั้นครับ วิธีเช็คแท้ปลอมที่ดีที่สุดนะครับ คือการเช็คด้วยตัวเองครับ มีคนทำโพยไว้ มีพี่ทำโพยไว้ละเอียดมากเลย ผมลิงก์ให้ข้างล่างนะ ต้องหาข้อมูลให้เยอะที่สุดครับ การจะดู detail เช็คแท้ปลอมเนี่ย สำหรับผมนะ ใครมาบอกว่าดูแค่ตรงนี้ แล้วถ้าใช่ก็คือใช่เลย ผมก็ยังไม่เชื่อครับ เขาอาจจะถูกนะ แต่ผมแบบทำไมผมต้องเชื่อ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามองง่ายๆ แล้วเราเห็นเนี่ย ทำไมโรงงานของปลอมเขาจะไม่เห็นครับ แล้วสมัยนี้โรงงานเนี่ยทำล็อตที่อัปเดตของปลอมให้เหมือนของแท้ขึ้นเรื่อยๆ เขาก็ลบตำหนิพวกนี้ออกไปได้ มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นครับ สิ่งที่จะช่วยเช็คแท้ปลอมให้เราได้ดีที่สุดคือข้อมูลครับ หาข้อมูลให้เยอะที่สุดครับ ของที่มันราคาสูงเนี่ย เราจะซื้อกันง่ายๆเนี่ย มันไม่มีหรอกครับ และอีกวิธีนึงนะครับที่ผมเห็นหลายคนตกมาตายมาเยอะแล้วครับ นั่นคือการเอา detail ของคู่หนึ่งไปเช็คกับอีกคู่หนึ่ง เช่นถ้าเราบอกว่า swoosh ของ AlphaFly สาม มันเป็นแบบนี้เนี่ย แล้ว Vaporfly สาม มันต้องเป็นแบบนั้นด้วยเนี่ย ผิด ผิดตั้งแต่แรกเลยนะครับ ผิดตั้งแต่กระดุมเม็ดแรกเลยครับ อยากเช็คแท้ปลอมคู่ไหน ให้ไปหา detail ของคู่นั้นมาเช็คครับ อย่าเช็คข้ามรุ่นกัน ไม่งั้นจะผิดทันทีเลยครับ แต่ละคู่แต่ละดีไซน์มันมี detail ที่ไม่เหมือนกัน อย่างสุดท้ายครับ ถ้าคุณเช็คแท้ปลอมเรียบร้อยแล้วเนี่ย ลองเอาไปให้เพื่อนดูไหม ลองให้คนอื่นช่วยดูไหม ลองโพสต์ในกลุ่มไหม แล้วช่วยกันดู แต่ว่าถ้าคุณไปโพสต์ว่า ช่วยดูหน่อยครับแท้ปลอมไหมผมว่าคนที่มีเวลาจะมาช่วยดูเนี่ยจะน้อยมากครับให้โพสต์เลยครับว่าเช็คแล้วตรงนี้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 เป็นอย่างนี้โอเคแล้วแต่มีตรงไหนที่ไม่แน่ใจถามแบบนั้นไปครับผมว่าน่าจะมีคนช่วยดูได้เยอะสุดท้ายครับการเลี่ยงของปลอมคือการหาพ่อค้าที่เครดิตดีครับตอนนี้พูดจริงๆว่าวงการพ่อค้าแม่ค้ารองเท้าวิ่งเนี่ยมันระส่ำมากเลยครับมันไว้ใจใครไม่ได้เลยเพราะว่าเจ้าใหญ่ๆก็โดนแบบนี้กันหมดต้องใช้เวลาแล้วล่ะครับว่าต่อจากนี้เขาจะปรับตัวกันยังไงซึ่งผมคิดว่ามีพ่อค้าแม่ค้าที่ดีอยู่เยอะครับและผมรู้จักก็หลายคนด้วยเหมือนกันแนะนำว่าช่วงนี้ยังไม่น่าซื้อรองเท้าที่เป็นรองเท้าวิ่งกระแสแรงๆราคาสูงๆแบบนี้ครับเลี่ยงไปก่อนครับเดี๋ยวสีใหม่ๆมันก็ออกถ้าในฝั่ง sneaker นะครับ reseller ที่เขาอยู่กันได้เนี่ยเขาอยู่มาเป็นสิบปีนะครับนอกจากที่เขาจะบอกได้เลยว่ารุ่นนี้เช็คแท้ปลอมยังไงอย่างละเอียดเวลาที่ของปลอมมันหลุดเข้าไปในมือเขาแล้วเขาปล่อยให้ลูกค้าเนี่ยเขายังสามารถดูแลลูกค้าได้ด้วยหลังจากนั้นนั่นคือบางคนเขาก็รับคืนบางคนเขาก็คืนเงินเลยเต็มที่เขายังดูแลลูกค้าได้ซึ่งผมว่าในจุดนี้ในวงการวิ่งเนี่ยยังน้อยมากทั้งสองเรื่องเลยครับคู่นี้ AlphaFly สาม เนี่ยสีใหม่มันจะออกเรื่อยๆครับเช่นเดียวกับรุ่นอื่นๆนี่แหละสีใหม่มันก็ออกเรื่อยๆยังดีนะครับที่วงการรองเท้าวิ่งเนี่ยของปลอมมันไม่ได้เกลื่อนเท่า sneaker เขาไม่ได้ทำให้มัน limited ขนาดนั้นครับแล้วมันยังซื้อได้อยู่ขอให้ทุกคนตอนนี้ใจเย็นๆครับแล้วก็ขอให้เวลาของเรามาถึงเวลาที่เราจะได้ของนั้นของที่ดีจริงๆครับใครมีข้อมูลมีประสบการณ์ที่เยอะกว่านี้ผมจะขอบคุณมากๆเลยครับถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ข้างล่างแล้วแชร์ให้หลายๆคนได้อ่านพร้อมกันครับถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าผมเอ็ม Sneaker On Sight ลาไปก่อนสวัสดีครับ